สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินส้มนะคะ จะมาพูดคุยเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามทาง Line แอดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูคำถามกันเลยดีกว่าค่ะค่ะคำถามแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของการจัดส่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ล่าช้าเกินกำหนดนะคะทำให้ลูกค้านะคะไม่สามารถส่งมอบงานได้นะคะ ทาง อี เอ็น ที นะคะก็จะเข้ามาแก้ไขในเรื่องของอ่าเช่นการหารุ่นเทียบเท่าหรือรุ่นที่สูงกว่านะคะ เพื่อส่งให้ลูกค้าได้ใช้งานก่อนนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำส่วนลดให้ลูกค้านะคะ ไว้สำหรับการสั่งซื้อครั้งต่อไปนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการส่งของขวัญหรือบัตรกำนัลนะคะ เพื่อแสดงความจริงใจให้กับลูกค้าค่ะ ค่ะต่อมานะคะ จะเป็นในเรื่องของการส่งผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าผิดสเปคนะคะ ไม่เป็นตามที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ ทาง อี เอ็น ที นะคะ จะแก้ไขโดยการสั่งผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าใหม่นะคะ แบบด่วนพิเศษเลยนะคะ ตรงนี้พร้อมทั้งหาผลิตภัณฑ์นะคะสำรองนะคะ ให้ลูกค้าใช้ระหว่างรอผลิตภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ถ้าในกรณีที่ลูกค้านะคะ ไม่สามารถรอผลิตภัณฑ์นั้นได้นะคะ ทางเรานะคะจะหารุ่นที่เทียบเท่าหรือสูงกว่านะคะที่มีอยู่ในสต็อกส่งให้ลูกค้าได้ใช้งานค่ะ ค่ะแล้วก็หัวข้อต่อมาที่ลูกค้าทักเข้ามาสอบถามก็คือ ในกรณีที่จัดส่งสินค้าผิดนะคะที่อยู่ผิดทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วค่ะทาง อี เอ็น ที นะคะจะมีการ confirm ที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางอีเมลหรือ Line แอดก่อนทุกครั้งเพื่อเป็นการเช็คที่อยู่จัดส่งนะคะ แล้วก็ถ้ามีการจัดส่งที่อยู่ผิดจริงนะคะ ทาง อี เอ็น ที ของเรานะคะ ก็จะประสานงานไปทางจัดส่งนะคะ เพื่อเปลี่ยนที่อยู่ในการจัดส่งผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ดำเนินการส่งผลิตภัณฑ์ให้ใหม่อีกครั้งค่ะ ค่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่หมดประกันแล้วนะคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีปัญหานะคะ สามารถส่งซ่อมได้ไหมนะคะ กรณีนี้นะคะสามารถนำเข้ามานะคะ ให้ทางฝ่าย ไอ ที ของเรานะคะ เช็คตรวจสอบเบื้องต้นก่อนได้เลยค่ะ โดยจะใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทาง อี เอ็น ที ของเรานะคะ จะแจ้งเรื่องงบประมาณการซ่อมก่อนให้ลูกค้านะคะ ว่าค่าซ่อมจะประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงจะแจ้งให้ครบถ้วนเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราจะรับประกันการซ่อมให้นะคะ ประมาณ สาม เดือนค่ะ ค่ะแล้วก็ในเรื่องของเครื่องที่มีปัญหาในการใช้งานนะคะ ทางลูกค้าส่งผลิตภัณฑ์เข้ามาซ่อมนะคะ แต่ว่าการซ่อมนั้นใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ ทาง อี เอ็น ที ของเรานะคะ ก็จะแก้ไขปัญหานะคะโดยการส่งผลิตภัณฑ์รุ่นเทียบเท่าหรือสูงกว่านะคะ เพื่อจัดส่งให้ลูกค้าได้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องได้ค่ะ เพื่อจะได้ ไลน์ผลิตสินค้าจะได้ไม่ติดขัดนะคะ แล้วก็อาจจะมีการสั่งซื้อเครื่อง spare ไว้ตั้งแต่ทีแรกเพื่อเป็นการสำรองเอาไว้ค่ะค่ะทาง อี เอ็น ที นะคะต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็สั่งซื้อจาก อี เอ็น ที นะคะ ยังไงนะคะรบกวนฝากติดตามคลิปของ อี เอ็น ที ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ